ไพ่ให้คำแนะนำนะคะมาบอกว่า The Judgment นะคะมาบอกว่าการตัดสินสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคู่รักนั้นนะคะ ไม่ใช่การตัดสินแค่ในสิ่งที่คุณมองเห็นนะคะ คุณเองจะต้องใช้หัวใจด้วยเห็นไหมคะเป็นความรักความผูกพันที่มีต่อกันระหว่างคุณกับคู่รักของคุณนะคะการให้โดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทนนะคะแล้วก็คาดหวังให้น้อยที่สุดในตัวของคู่รักของคุณนะคะการคาดหวังนั้นเป็นอันตรายมากต่อความคิดนะในด้านความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคู่รัก การลดความคาดหวังลงนะคะคือการพยุงความรักไว้ได้ดีที่สุดนั่นเองนะคะ แล้วก็ The Sun นะคะมาบอกว่าให้คุณมองโลกในแง่ดีไว้นะคะอย่าคิดในด้านลบนะคะเมื่อไหร่ที่คุณมองโลกในแง่บวกสิ่งบวกๆสิ่งที่ดีๆมันก็จะเป็นไปตามที่คุณคิดนั่นเองนะคะ นะแล้วก็ไพ่ The Sun ประกอบกันนะคะกับไพ่ Ten of Cups นะคะไพ่ The Sun มาบอกว่าเมื่อไหร่ที่คุณรักกันนะคะเป็นความสดชื่นซึ่งกันและกันนะเจอหน้ากันแล้วก็พูดแต่สิ่งที่ดีๆต่อกันมีแต่ความหวังดีให้แก่กันนะคะแล้วก็รักกันให้มากจับมือกันให้แน่นแน่นอนว่ามือที่3นะคะเขาจะไม่มีช่องว่างที่จะเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ของคุณได้เลยนั่นเองนะคะ